เด็กเก็บบอลหามาเล่า เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าว เคียซ่า เตรียมลงสำรองปะทะมิลานอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์ลิเวอร์พูลเผยว่ายังไม่ส่งเฟเดริโก เคียซ่าลงตัวจริงเกมวันอังคารนี้ โดยเต็มที่จะมีส่วนร่วมในบางช่วงเท่านั้นหงแดง มีคิวออกไปเยือนเอซีมิลานในเกมแชมเปี้ยนลีกโฉมใหม่ คืนวันอังคารนี้ โดยประเด็นที่น่าสนใจคือการหนีบเฟเดริโก เคียซ่าเดินทางไปอิตาลีพร้อมกับทีมเขาอยู่กับเราในฐานะตัวเลือกของทีมเป็นครั้งแรก ผมพูดว่าเป็นครั้งแรกของเขากับที่นี่ มันคงเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับเขาและทุกๆ คนหากเขาได้ลงตัวจริงวันอังคารนี้ ดังนั้นผมว่าคุณอย่าคาดหวังให้เขาลงตัวจริง แต่พรุ่งนี้เขาจะมีส่วนร่วมเป็นครั้งแรก พวกเราต้องการเขาหรือไม่ นั่นจะเป็นสิ่งที่เราจะรอดูวันพรุ่งนี้ ผมไม่ได้คาดหวังให้เขาลงตัวจริง เขาไม่ได้ลงเล่นมานานมากและเขาเพิ่งลงซ้อมกับเราได้ไม่กี่สัปดาห์ ดังนั้นยังเร็วเกินไปในการลงเล่น เก้าสิบ นาที แต่หวังว่าเขาจะได้ลงสนามในเกมที่จะเข้ามาหลังจากนี้ อาร์เนอร์ สล็อตกล่าว ข่าวต่อมา เบนฟอร์ดเซงวิซ่า พักยาว สอง เดือนโยอันวิซ่า ศูนย์หน้าตัวเก่งของเบนฟอร์ด คาดการต้องพักยาวราว สอง เดือน หลังบาดเจ็บมาจากเกมบุกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่งต่อสอง เมื่อวันเสาร์วิซ่า ใช้เวลาเพียง ยี่สิบสอง วินาทีทำประตูให้เบนฟอร์ดขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นประตูที่ สาม ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ต่อยี่สิบห้า แต่ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงท้ายครึ่งแรก เพราะประสบปัญหาบาดเจ็บ เรื่องวิซ่าไม่ใช่ข่าวดี ดูเหมือนอาการบาดเจ็บครั้งนี้จะต้องใช้เวลาประมาณ สอง เดือน มันน่าหงุดหงิดมาก จะเป็นการเปิดช่องโหว่ครั้งใหญ่ แต่ผมจะหาทางออก ผู้เล่นคนอื่นจะเข้ามาทดแทนโทมัส แฟรงค์กล่าว ทั้งนี้วิซ่าถูกมอบหมายให้เป็นตัวตายตัวแทนของไอแวน โทนี่ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ ที่ต้องจำใจขายไปให้ อันอาลีสโมสรในซาอุดีอาระเบีย ในราคามหาศาล สี่สิบ ล้านปอนด์ ขณะที่ศูนย์หน้าตัวแทนอย่างอิกอติอาโกที่ซื้อมาจากคลับบรูดราคาไม่เบา สามสิบ ล้านปอนด์ ประสบปัญหาบาดเจ็บรุนแรงระหว่างปรีซีซั่นทำให้ต้องพักยาวหลายเดือนกว่าจะประเดิมสนามได้ต้องรอปี สองพันยี่สิบห้า ข่าวต่อมา เทนฮากตอบแล้วทำไมอันโตนี่ได้เล่นแค่นาทีเดียว เอริค เทนฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดถึงเหตุผลที่อันโตนี่ปีกบราซิเลียนเพิ่งได้ลงสนามเพียงนาทีเดียวในฤดูกาลนี้ อันโตนี่มีชื่อสำรองในพรีเมียร์ลีกตลอด สี่ นัดแรกของแมนยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ แต่ถูกส่งลงสนามนัดเดียว และเพียงแค่นาทีเดียวในเกมพ่ายไบรตัน หนึ่งต่อสอง ก่อนเบรกทีมชาติ ฤดูกาลนี้เทนฮากใช้งานอามัด ดิยัลโล เป็นตัวรุกฝั่งขวาเป็นหลักทำให้อันโตนี่ต้องอยู่ข้างสนามเกือบตลอด และในการเปลี่ยนตัวก็มักถูกมองข้ามเทนฮากตอบถึงโอกาสลงสนามอันน้อยนิดของอันโตนี่ว่าเรามีการซ้อมในทุกวัน และนักเตะจำเป็นต้องคว้าโอกาสลงเล่นให้ได้ เมื่อนักเตะทำได้ถูกต้องในการฝึกซ้อม เมื่อทัศนคติถูกต้อง และโชว์ฟอร์มได้ดีในการซ้อม พวกเขาจะได้โอกาสลงเล่น เอริก เทนฮาก กล่าว เราไปต่อกันที่ข่าว ผีพร้อมตกรางวัลต่อสัญญา อามัด สโมสรแมนยูไนเต็ด พร้อมเรียกตัวแทนของปีกหนุ่มอามัด ดิยันโล เพื่อหารือเรื่องต่อสัญญาใหม่ หลังจากพิสูจน์ตัวเองจนอยู่ในแผนงานระยะยาวของทีม เอริค เทนฮาก รายงานจากแมนเชสเตอร์อีวีนิ่งนิวว่าผู้เล่นวัย ยี่สิบสอง ปีแทรกซึมมาอยู่กับชุดใหญ่ ปีศาจแดงอย่างมั่นคงปลายซีซั่นที่แล้ว มีส่วนร่วมช่วยคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่การออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ก็ฝากผีฝากใครได้ ตอบโจทย์ตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวา ลงสนามแล้ว ห้า นัดทุกรายการมี หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์แล้ว เพราะสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ทำให้ต้องเร่งมือพูดคุยให้ลุล่วงก่อนเปลี่ยนปีปฏิทิน ป้องกันการถูกจีบจากค่ายอื่นต่างแดนทั้งในเซเรียอาอิตาลี หรือลาลีกา สเปน จุดเด่นนอกจากฝีเท้าที่พัฒนาขึ้นคือทัศนคติการทำงานไม่เคยย่อท้อ แม้นับจากย้ายพ้นอตาลันตาร่วมทัพยูไนเต็ด เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทางอามัดโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวแล้วกับ สอง ทีมคือ เรนเจอร์ เอฟ ซี และซันเดอร์แลนด์ ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ เทนฮาก ยิ้มข่าวดีสามแนวรับพร้อมหวด คาราบาวคัพ เอริค เทนฮาก เทรนเนอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยืนยันว่า สามกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมล่าสุด พร้อมเป็นตัวเลือกในศึกคาราบาวคัพ นุซาอี มาซาอุย มัทไทเดอร์ลิก และลิซานโดร มาติเนส ต่างได้รับบาดเจ็บจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ซึ่งทางปีศาจแดง บุกถล่มเซาแฮมป์ตัน สามต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่ล่าสุด อี ที เอส เปิดเผยว่าแนวรับทั้ง สาม รายจะพร้อมเป็นทางเลือกในศึกคาราบาวคัพวันอังคารนี้ โดยทีมมีคิวปะทะบาร์ลี่ณสนามโอลด์แทฟฟอร์ด พวกเขาทุกคนพร้อมเป็นทางเลือก พวกเขาสบายดี เอริค เทนฮาก กล่าว ผมหวังว่าจะมีเรื่องปวดหัวในการเลือกผู้เล่นลงสนาม เพราะปีที่ผ่านมาผมต้องปวดหัวเช่นเดียวกัน แต่เป็นกรณีที่ไม่มีนักเตะให้เลือกใช้งาน ดังนั้นจึงหวังว่าผมจะมีนักเตะให้เลือกใช้งานมากมาย และทำให้พวกเราสามารถเลือกจัดทีมในการลงสนามแต่ละนัดได้ ชัดเจนเลยว่าพวกเราต้องหมุนเวียนทีม เพราะพวกเราต้องรับมือกับการลงสนามหลายนัด ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงเท่านั้น เอริค เทนฮากกล่าว